ไปดูช็อตปิดท้ายเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ประมาณสักเกือบกับตีสองใช่ไหมกว่าจะปิด แต่ว่าคนที่พูดปิดท้ายเมื่อวานเนี้ย คนที่อภิปรายปิดท้ายเมื่อวานเนี้ยเป็นคุณพิธา
ครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็บอกว่าเป็นการพูดปิดท้ายเหมือนสั่งลาทางการเมืองเหมือนว่าโบกมือลาแล้วจะไม่ได้มาอภิปรายในสภาแล้ว
โอ้ คือปกติเนี่ยคนสุดท้ายที่จะมาพูดเนี่ยเขาจะเป็นการสรุปรวบยอด
ค่ะ
ในสิ่งที่อภิปรายมาแล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับรัฐบาล แต่รอบนี้เนี่ยสิ่งที่คุณคุณพิธากำลังสื่อสารไปยังทางรัฐบาลทางสังคมเนี่ยมันคือการทิ้งท้าย
อืม แต่เขาก็มีปิดท้ายนะ เสนอรัฐบาลต้องทำอะไรต้องปรับคม.ต้องอะไรอย่างไรไว้สามข้อเหมือนกัน
ครับ อ่า
แต่ไปฟังบางช่วงบางตอนของคุณพิธาเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยเสียใจด้วยครับว่าการอภิปรายในครั้งนี้ อภิปรายหนึ่งห้าสองครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตการเมืองผม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นความลับอะไร ทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่าชีวิตทางการเมืองคนผมตอนนี้ก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ผมพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะครับ ไม่ได้มีอะไรติดค้างใจอีกต่อไป ยิ่งได้การเห็นการที่เพื่อนสสที่อยู่ รอบล้อมผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสอง ในการอภิปรายใน สองสาม วันที่ผ่านมา ผมก็รู้สึกเบาใจไม่มีอะไรที่จะต้อง ค้างคาอีกต่อไป แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคของผม ไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคไม่ว่าจะเป็นการทำลายพรรคก้าวไกล ก็ไม่ได้ทำให้การเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยของเรานั้นหายลงไป เผลอๆยิ่งยุบพรรคจะยิ่งทำให้พวกเราไปถึงเส้นชัยที่เราต้องการจะทำได้เร็วมากขึ้นด้วยซ้ำไป
ลาแต่ว่าหลังจากช็อตสั่งลาแล้วเนี่ยคุณคุณพิธาเองก็มีการอภิปรายต่อมีการอภิปรายพูดถึงเรื่องการสรุปนะคะพูดถึงการสะสางแล้วก็มีข้อเสนอแนะไปถึงรัฐบาลด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับครม.ก็ตีนะคะว่าน่าจะจัดให้เขาตอนที่ผ่านมาเนี่ยครม.ปัจจุบันมันผิดฝาผิดตัว
ใช่ครับ อืม ครับ
น่าจะจัดให้ถูกฝาถูกตัวเพื่อการบริหารการจัดการที่ดีแล้วก็พูดเรื่องของการฟัง
ครับ
ต้องฟังเยอะๆนะคะเป็นข้อเสนอในส่วนของคุณพิธาที่ฝากไว้เมื่อวานนี้อืม
ก็ถือว่า บอกค่อนข้างชัดเจนนะ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้กับพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไร
อืม
คุณพิธาพูดในสภาเมื่อสักครู่ บอกว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายละ ที่ตนเนี่ยจะได้มาอภิปรายในสภาแห่งนี้
ค่ะ ก็คือถ้าใครที่ติดตามนะคะวิบากกรรมทางการเมืองของคุณพิธาเนี่ยถ้าโดนปุ๊บเนี่ยรอบนี้ก็มีโอกาสจะถูกตัดสิทธิทางการเมือง
ครับ
ก็ต้องเว้นบัตรกันไปแต่จะยาวไปเลยหรือแค่สิบปีหรืออะไรก็ต้องรอติดตามแต่คุณพิธารู้อยู่แล้วว่าช็อตที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้โดนแน่ๆ
อืม ครับ
แล้วก็พฤษภานี้ก็อาจจะได้เห็นกันแล้วด้วย
อ่านะครับ
อ่านี่คือการเมืองความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ